อยากเล่นด้วยครับพี่เดี๋ยวผมออกเกมเลยออกเลยตอนนี้มีที่ว่างให้เสมออยากได้ที่ว่างตรงไหนอะ่ะมันจะมีเสียงหนึ่งไม่กล้าเล่นเลยวะเล่นแรงแล้ววายแชทครับดับ,บน,นี้ไม่รู้เลยครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเกมเนี่ยประเด็นแลาวิี่ยืนด้วยเอเฮ้ยแตก ไทำเสร็จนี่อันเสร็จจะทะการเล่นละอันนั้นมันโหดอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนั้นเขาเพิ่งสาดกันไปปัน่นเขาดิเอออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วหน้าปั่นมาไ่ได้อยู่มาๆๆไอปบอลตรงเขา,มา,มาทีที่เหน drop i Focus <laughs> enemy spotted. <special. laughs> I think it's clear, eh? I <laughs> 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 one more CT, one more CT. Hey, wait, wait. You can wait, bro. I see, okay. oh, yeah, I saw a comet, elbow one, one set <laughs> <really> oh. <laughs> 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 ่ต um ้องออหรอกเล่นเงี้ยโมให้ด้วยอ่ะเอ้ยโนเบลสูตนทพเจ้าสสยฟ้าเฮะหมดเลยไงคมแบ็กคอมแบ็กกันยิงฟนบอมบอะก็ตองส์เเลยอกส1บ Come back, come back. back. You can you come back sure? No Thế Khi nào thế thế? à? Đúng rồi,

โอ้โห Let's g o Let's g s m o l e เนี่ยไม่มีใครเลยวะ no destruction อะ้รเพื่อนผมต้องเล่นก่อน เด็กไปเด็กไปหายละ24เด็กไปหน่อยนะชมีอะไรอู้โลโลมาก็มาครับไปทอปั๊บปั๊บอุ้ยไ่้นี่สดนะโอ๊ยพี่ไม่ได้แซมเบอร์เลยงอ่ะไปไหนหมดเนี่ยชาวมาชนพี่กำลังไหล่ยอะชาวเวเนชัน ไม่ีทางไปได้เลยวะเซอร์เอชัดบ๊ช่วยบกเรเลตตเแนเลนเดกลนเนตพนอ์เฟิงลงวันิดหมดไปหมดไปกลับมาลอวโต้ไม่น้องกลัว <use> ได้บัมมาเก็บ เข้ามาเนี่ยเี่ยสับเลยสับก่อนออกกเดี <laughs> ๋ยวก่อนไปก่อนจ้า ไม่ไปเกาอ I have to fight แค่ long โหแล้มีแค่ก๊อกถ้ามีแค่เอโคดบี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 ไร้มกกอะไม่ต้อะมันโยกมาทำไมวะสกาย อมันเล่นปืนนั้นแล้วมันโยกมายให้คุณจะรับ flash รสตมี c รสตมีร์น l flash ครันดูสิันดูสิมีของอาชัยแล้วไอ้คันสโมคเล็บไซด์เถอะ้ i เดน flash ล้เดน fight ล็บไ i ด์โนี้มันต้ไม่มากิร์ You w a n a flash and f i g t เด็เด็เด็ดเด็ด f l a s i n g o ะ f l s h เต็มร้อยสวัสด I love, I love you. No one, no one. Up one of these. <laughs> running here. B, running B, 3B. Running B, yeah. drop. drop in a smoke. If he drop down, just kill him. Kill him, kill him. Side, side, side. ถ่ายนะ,ะหอยาหอยาหล่ะเพื่อนกูตายก็บังกุดเอกปามเพื่อนไปเลยแคปิลองแคปิลองเดโนยูไฟทูกาทัสแคปิลองบีลองอัศรนีบีลอง dropping a smoke hey fire in the hole target down nowhere to run target d กระปูใเฮลโกเฮลโก Oh, uh, Jump in a ship. You cannot blump, they have three. Yeah, yeah, I know, I know. Go, no enemy there. No picking! Stop the fire. Come down, calm down. They be a wrong dog and it is. Oh. Calm down, calm down. You hit me, hit me, hit me. Just the little. Oh, they saw three of us, they can. No! Thaw! Hey, the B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 ! You Okay, yeah. i nice. uh, I think Right here yeah. Yeah. Uh, Calm down, calm yeah, down 2 yeah. yeah. I have smoke, I have smoke Just wait, just wait, wait. I smoke shower, I smoke no. No. shower <laughs> Woohoo I mean, Sorry, sorry Can't die, ก็ดีก give me the gun the gun I got it give me t skin ดูีมเไอ้นี่ก็ปัญญาอ่อนไอ้นี่กษะเนี่ยก็ปัญญาอ่อนทั้งเกมไอ้ไอโซก็เล่นกลัวอะไรก็ไม่รู้พ่อมึงเดินเข้ามาซีทกิงกูอยู่ heaven มองชาเอเออไอไ้ Long, long, in, long in, long in dong, Nice, flash, nice, flash, it, flash. No one, B, no oh, one it's A, it's a. Drop in a smoke. So, oh, ไอ้คนนี้จะกับพี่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 ไอ้คนนี้จะกับพี Oh shit. and a scoop. Tabla ji. Ji ji. Mr. Glow. GG Iso Lothia. Fuck you, fuck you, fuck you. Ji <laughs> ji. <laughs>